ที่เราก็สิเห็นตัวแบบ
สวัสดีครับผม อยู่กับทีมงานครัวคุณโจ ครัวอีสานนะครับ
สวัสดีครับผม
นี่พระเอกของเฮา <laughs> มื้อนี้เฮาจะไปไสกันนี่
ไปซื้อปลาครับ
ซื้อปลา
ซื้อปลามาก้อยครับ
โอ้ย ไอ้หม่องที่น้ำท่วมมันลดยัง
ลดแล้ว แต่ว่ามันก็
เฮาจะไปหาปลาอยู่หม่องไหนเลยบ่
เออ แม่น แม่น
ตอนนี้เฮาได้เสบียงอย่างแน่นี่ เดี๋ยวจะมีน้ำซ่ากันทั้งนั้นเลย ถือไว้ก่อนนะ นี่นะครับ ก่อนอื่นเฮาสิมีปลา เฮาก็มีตัวนี้แล้ว ขั่วก้อย
ก้อยครับ ก้อยขั่ว ก้อย
ก้อยขั่วแล้ว
ก้อยขั่วก้อย
เอาไปกิน เผื่อมันหาปลาบ่ได้เนาะ เออ เอามา ไปแบบนั่นแหละครับ ตามรอยเซียนหรั่งเซียนหยังไปอะครับ โอ้โห การตามเหนือภาษาจากที่ไหน โอ้โอ้ย นิดเดียวมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันแถวบุญนะครับ โอ้ ทางที่หน้าเขากำลังสิได้เกี่ยวแล้วครับ
เขาเก็บเกี่ยวเก็บของ
ตัวบรรยากาศแบบนี้
หัวหน้า หัวหน้า ใส่ หัวหน้าครับ โจ้
ครับ
ใส่เตรียมเสบียงอย่างไปเนี่ย โชว์ โชว์ โชว์เลย
มีหยังนี่คือมีน้ำลำไยนี่
โมเมนต์ ไอ้ของพวงปรุงครบ บวกของปรุงอะนะ เอาอย่างไปเนี่ย เขาสิไปกินปลานี่ ก้อยปลานี่
ผมนี่ FC โจโฉ ไปตะมีด
เฮ้ย
ไปตะมีดกับเกลือ
นี่สิมีหลายอย่างอยู่เลยนะ
เกลือชูรสเท่านี้เลย
บ่
เออ มันจะมีบ่ตาย
แซ่บ แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
รอไปเบิ่งเนาะ ว่าสิได้ปลาบ่
บ่แซ่บก็ต้องกินตัวเนาะ
ถ้าผมสิเป็นแป้งอะนะ
เดี๋ยวมันก็มีส่วนสิเปิดปลาอยู่ก่อนเนาะ โอ้โห ของแท้
แซ่บบ่
โอ้ย ของแท้
เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ
โอ้ย ร้านนี้สุดยอด โอ้ย ทำดีๆ ได้รถ
กลับไปเฮียเรามาดิ โอ้ สภาพเป็นตาได้ปลากินบ่นี่
อย่าไทยครับเลย
ฮะ
อย่าไทยครับ โอ้ย มันเลี้ยวอยู่บ่ มันเลี้ยวเข้าไปนี่อยู่บ่ ตรงไปเลยบ่
เลี้ยวแล้วเนาะ
พี่ด้วยไกล
อ๋อ นี่อยู่หม่องท่อนี่
โอ้ย ใจเย็นเด้อคุณหญิง
มีรถเนาะ
เขียนไปก่อน
แต่พวกของนี่หลวงเลยเลยว่าไงนี่
ข้างหลังมีดวงวะ
ไอ้เปิด
ย่ามแล้ว
จีลังกา
โอ้ย
ทางไปทงหน้าบักก้องหมดละ
ไหนเจ๊
เต้นเหรอ
เสียวเสียว
เอาน้ำพระท่านรถดีอยู่เลยโอ้ถนนขาดบ่นะ
เลี้ยวขนาดเลี้ยวขนาด
เขาจะไปหาซื้อปลาบ่นี่
ซื้อปลาครับ
โอ้
ปลา
เอาผมมีความสามารถในการหาเองหรอเนาะ
ไปบ้านแหกูก็ไม่เคยได้ปลาประตูหรอก
เออ
กูซื้อเอา
มึงว่าแหไปอยู่ติ
กูนี่เด้นี่
โอ้พี่
ตัวหลาย
เอ๊ะซื้อเลยซื้อเลย
ปลาตั้งแคมป์ได้ป่ะนี่
หมานบ่ครับหมานครับสวัสดีครับผม
ไม่ได้มาตัวนี้
สวัสดี
สิได้งอว่านี่
จอดจอดจอด
ก็นี่ละซื้อก็เพิ่น
บ่
มีแต่ทอนี่แหละ
เอามีแต่ทอดนี่บ่
โอ้มันไกลพุ่น
ของคุณมีบ่
มันไกลนี่มันซื้อก็หน่อบ้าน
มีอีกอยู่บ่ทอนึง
ไปไป
โอ้ยตัวสิหอดโน่นซะละ
ลงไปเบิ้งลงไปเบิ้งสวัสดีครับ นี่ดิมีหมองกินอยู่นี่ สวัสดีครับผม
กินเลย
โอ้หมองหุ่นหมองเอาปลา
เขาพอดี
ผมไปเบิ้งไปเบิ้งปลานกเขาปะโจกำลังก่อยเลยบ่
ซื้อไปก่อยเดี๋ยวกูว่าซื้อกับเรานี่แล้วก่อยแล้วนี่
ไปเบิ้ง
เออ
ปาด
เสียนแหเบิ่งบูนี่นี่เสียนแหเบิ่งบูนี่
บ่เคยบ่เคย
ที่ออกข่าวมาที่นี่กันนี่
บอกเขากำมาลินไปเอาเจ้าไหนเป็นโอ้หลางเถอะเนาะ
ไปเบิ่งมันกำลังยามกันพี่โตไปเบิ่งว่าสิมาบ่
โอ้ผีเพิ่นเอาแหลวมาก่อยมาแล้ว ทำผุนปัญหานั่นวัตถุดิบอยู่โจต้องเอาสักตัวเลยไปก่อยเฮ้านี่ นี่เพิ่นกำลังยามอยู่ เออ ปลาคือสีได้หลายแห้งวะ นี่ครับ คิดเบิ่งอ่ะมาตั้งแคมป์นอนอยู่นี่เลยเลยครับนี่มาหาปลา เราเวคือหาเราขายสดๆเลยอยู่นี่ ใส่โจ้ขอเบิ่งเปิดเบิ่งเนี่ยเปิดเบิ่ง อันนี้หาอยู่นี่อย่างเดียวเลยบ่ครับนี่
โอ้นี่มันได้ก้อยอยู่นี่
ปลาโดก็มี
มันมีปลานี่
ปลาโดมันขายโลละ50
โล50
เพิ่นให้โลละ50บ่ได้
สดๆเลยตัวนี้
จึกลูก
เขาเนี่ยเบิ่งปลานกเขาเนี่ย
เจียวห่อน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  เจียวห่อนปลาดู
ครับพี่นี่ได้หาได้สด
เจ้าห่อนน่ะล่ะ
ตัวน้อยบ่แซ่บบ่แซ่บ
ตัวใหญ่ทำไหนวะ ก็ยังอยู่เด่น
ๆอันนี้ผุ่นทางไปไกลๆนี่ก็มีอีกได้ครับเป็นทอหนึ่งทอสองทอสามหมานบ่ครับผม หมานหมาน
ตลาดปลาเกาหลี
ตลาดปลาจำเป็นนี่ลี เพราะว่าหมองนี้ที่จริงปกติมันน้ำท่วมเหมือนกันถ้าไทยเคยเบิ่งคลิปที่ผ่านมาท่วมหมดเลย มาบ่ได้
นี่เจ้าหอนพี่
เอาปลาในก้อนที่มันพอดีก้อยนะ
นี่ปลาก้อย
เออก็เอาตัวนั้นละ
สามบักสามไปเลย สามปลายังก้อยนี่มาเบิ่ง
เอาโล40ก็ได้นี่
เออเอาตัวก้อยนะ
ไปนี่
เอามาโลนึง
ก้อย
โล40เป็น
เออนี่เอานี่ร่วม
เอามาก้อยก้อนนี่
มีมดแดงมาครับขายมดแดง
ปลาโดโล40บ่ปลาโดนี่
ไปที่หลังหาเอง40เข้าไป
เอาปลาโด
เอาอ้อมขายปลาโดเพิ่นนะโล40
ซ้ำนี้เองเราเดี๋ยวไปปีก
ตัวนี้ 50 บาท
ตัวนี้50
สด50 บาท
ปลาโดเบิ่งมานี่ปลาโด
โล40ไปเนาะมั้ง
อันนั้นเท่าไหร่จัก
ตัวนี้50 บาท
เกี่ยวยังคือบ่ขี่เราเลยสองนี้
เอาทั้งปลาโดแล้วบ่
เอามึงอยากกินปลาโดมั้
บ่
ตัวนี้80
80 80บวกเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
50ไอ้
บวก40บ่แม่นบ่ครับ
เออบอก50
เอาบ่
สิไปสั่งได้50เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็40 80บ่
บรรยากาศดีครับตอนนี้ประมาณ
30
5 โมง
แรงๆเขาจะไม่กลางปิด
4 โมงครึ่ง
กลางปิด
เอาดิ
ตัวเงินหน่อย30บ่
อ๋อมีอยู่40โอ้ยบ่ได้เอามานำวะ
มีว่าลูกสิดูนี่
น้ำมันลดมันแล้วนี่แต่น้ำฝั่งนี้ก็ยังหลายอยู่
โอ้แสดงว่าคอยได้ขายปลาย้อนมุเจ้าปล่อยอ่างเล่าที่นี่ไม่หรอ
แม่น
เดี๋ยวสาวก่อยง่วงมาแหลกดีกว่า
โอ้ยได้ขายปลาย้อนมันปล่อยอ่างหมู่
เบิ่งครับมันกินก้อยก้อยปลาสดๆ
ใส่โบจักโลก็ขาวนี่นะ
ได้ครับได้
เตรียมน้ำมันเด้อ
ครับเดี๋ยวโจลองเบิ่งโจคำหนึ่งให้ลองเลย
มามามาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลองเบิ่ง
กันเว้าแนวนี่ก็ได้ขายเบิดมื้อแล้วเนาะปลา
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งต้องคั่วคุณโจมาถึงที่ต้องลองเบิ่งเลย
เออออกโทรทัศน์
บ่แซ่บบ่แซ่บกับป่วย
บ่เสพกับป่วย แสดงว่ารับประกันเลยว่าป่วยแท้มาดิ
เอาเขาใส่รถมีมัน
40มันน้ำของมันเหมาะไง
เอาเลย
อุ้ยตัวคำใหญ่ครับว่าเขาให้ซิมมือซื้อไหม อ๋อลวกคำใหญ่แหละ
ซิมใหญ่
เป็นไงเพื่อน
อันใดกับตัวซ้ำนี่เหรอ
เหรอ
แก้วก่อนว่าผมมาลอยหนึ่งผมมาแหลกกับป่าแล้ว
เอาก่อยง่วงมาแหลกก็เปล่าดิ
เอ้เอาเลยว่าเอา
อันนี้เขาเอิ้นใบอย่างนี้
พักยังก่อนครับผม เพื่อนพักยังก่อน
ผักยังผักกระโดนเออโอ้เป๊ะ
ผักกระโดน สุดยอดแล้วตัว
เขาก็มันออกสมๆน้ำผักไปตัวนี้ โอ้ยน้ำลายแตกเลยว่ะ
ตอนนี้ที่อะไรกินอยู่บนบุญ
แต่เนี่ยนะจ้า
ปาดเขาให้ซิมไปซื้อกินรอบไปสองอันแล้วเดี๋ยวนี้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดีเลย
ปอปอลองชิมมั้ง
เอานี่รถเด้คนนี้รถ
แต่บ่แนวนี่ก็ได้กินบ่
เอาปลาไปมาให้แจงกันอยู่
เป็นไง โอเคเดี๋ยวเราไปก่อยของเราได้ป่ะนี่
ครับ
ไป
เงินกูซื้อปลามึงกับปลาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออ ลงทุนไปจักบาทลงทุนไปจักบาท
130
เขาลงทุนไป130
มาดู
ปาด130ไปตั้มนี่เลยวะ
บ่ได้ว่าแค่ปลาโดเลย
เดี๋ยวปลาก่อยน้
ปลากล้วยเลยปลาพี่ไปฮะปลานกเขาบ่
ำปลานกเขา ปลาตัวบกไงนี่ ทั้งหมดจักโลทั้งหมดจักโลนี่
ประมาณ
4 โลบ่
3 โล
ตายตาสังตาย
โล
เกือบ4 โล3 โลครึ่ง100 กว่าบาท
ตลาด130 บาท
หาราคานี่ไม่ได้หรอ <laughs> สดพร้อม
ถ้าอยู่หนางานอยู่ตลาดนี่โลละ70-80ได้นี่
แมน
เอาครับใหญ่
เรียนมาจากบ้านไหนครับนี่
โอ้ยไก่ไก่นะ
พี่เรียน
ไก่
ตั้งใจ
หมานแห้งบ่ครับนี่
จากโคราช
หมานบ่ มีคนมาสื่อเรื่อยๆบ่ครับ
มาเรื่อย
มาอยู่นี่จักมือครับนี่
ๆ4 มื้อแล้ว
สีมือแล้ว
แม่น
โอ้ แสดงว่าพระท่านไปใส่เลยเอาสิ ครับ นอนอยู่หม่องนี้ได้บ่ครับ
สามคนเลยครับ
นี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ขึ้นหน้าผมเลย
เป็นกะเป็นกะ
ตัวนี้ขึ้นหน้าซื้อหน้าห้อนกี่เราดื้อดื้อแล้วเป็นไม่รู้นะดื้อดื้อ
หย่องเล่าหรือจังไดนี่ด่าหรือหย่องเล่านี่
เดี๋ยวความ
เออ
แล้วก็ฝีมือแล้วก็ฝีมือ
แล้วก็ฝีมือ
แล้วก็ฝีมือตะกี้ขับมอไซค์นี่
ฝีมือทางไหน ฝีมือทางไหน
ฮะ
ฝีมือทางไหน
นี่เราขับมอไซค์ยังเก่งไหน
บ่
แม่นโอ้ยแม่นเป็นมาหยอกกันตอนเผาเนาะ
เอ้ย
หยอกไปแล้ว
เก็บเก็บเพื่อนแข่งรถเองงั้นทั้งหมดละเนี่ย
ย่ำนอนนอนอยู่ไสครับนอนในรถเลยบ่นี่บ่
เต้นกลางเต้น
โอ้กลางเต็นท์เอาโอ้เต็นท์พุ่นครับ
โอ้ยเป็นคนพูดแก้ปาน
ห่วยมันบ่แม่นปืนปลอม นี่ล่ะปืนยิงซุ่มบ่ดูนี่ไง
ไปพี่น้องจังไหน
เฮาก็ไปก่อยบนตัวจักเครื่องโตไป
มันสิหามดแดงบ่ได้
เอาไปก้อยอะไรกันปลาดัวกับเฮ็ดเป็นเจ้าขวานไปเนาะ
เออแมน
หรือจังไหน
เอาตามนั้นละ
เอาตามนั้นเนาะ
เออ
ไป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 ทั้งพุ่ง
ไปค่ายผู้ใส่น้ำมันจะเป็นตะเบิงมันรู้ล่ะ
ทางพุ่งก็มี
แม่น
ลองไปเบิ่งไข่ข้างในกันปะ
ไปข้าเพื่อได้ปลาหมึก
เดี๋ยวปลาหมึก
แม่นเพื่อเสียปลาหมึกปลาหมึกกุ้ง
โอ้
ซื้อปลาหมึกอีก
มีปลาหมึกพร้อมบ่วะ
โอ้ยหายางจะมองให้ปลาอยู่ค่ะใส่เอาใหม่ขึ้นไหนผู้เดียว
เอาคือบ่ไปขัดสีรถให้ผม ไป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 
มาเช็คมาเช็คไอ้ค่าตับค่าตับ
นี่ครับเอาขึ้นมามันหนึ่งอะ
มันบ่ใช่บ่
ไอ้นี่โจซื้อปลาบ่เอาปลาบ่
ปลาก็เอาป่า
จนเขาเอิดเอาปลา มันกินน้ำยางหลายเดี๋ยวนี้มือนี่แต่ละมือมันกินน้ำยางหลาย
เอวก้อยของทีมงานด้วยครับ
ครับจนนี่ขึ้นรถมาแล้ว
ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมเจ้าสันไม่ได้กินปลาแทบไม่แทบไม่เพิ่นนี่
ขอบคุณหลายๆครับ
บ่เอาปลาบ่คนไหมกูนึกว่าแต่ถือกันมาเหรอ
คุ้มมากเลย
เออ
เอาได้ตัวเบิดนี่130นี่เกือบ4 โลเลยนี่
บ่3 โลครึ่ง
ปลาโดสองตัวเขาไปยังเนี่ยนี่
ไปไปขึ้นรถโอ้บรรยากาศดีแห้งครับ
คือมันใครง่ายบ่ฮะปลาใครง่ายบ่
ไปไปไปผู้หญิงให้ปลาดีกว่าไปเก็บปลาเขาก็ค่อยไปหุ่นอีกไปพอกันที่หุ่นอีกปะ
เดี๋ยวไปเงี้ยพี่ปิ๊ก
คือเขาภารกิจตอนนี้เขาผ่านแล้วเด้
แถวเงี้ยมึงนอกนะที่ปลาไปเก็บมากระโดดเนี่ยพี่ปิ๊กเขามาตกไปทางไหนบ่
ขอพันไหนบ่
อ๋อบอกคอยบอกเขาแล้ว
เอาซ้ำนี่บ่ที่ไปเขาจะไปเก็บผักต่อบ่นี่
แม่
อยู่ไส
พี่ปิ๊ก
ปะภารกิจเขามีต้องมีผักแก้ม
เขาได้เงินเขาได้เงินกี่เราหรอ
เออ
เก็บเงิน
ล่าสุดแม่งซื้อปลาเก็บเงินในพร้อม100
<laughs> ไปล่าสุด มีเงินแก่เนี่ยว่ะกวดหน่อยหนึ่งอยู่ด้วยว่ะเออกินก่อนครับ ตัวนี้ภารกิจแรกเข้าผ่านแล้วเลยครับ
ต่อแล้วเพื่อน
เนี่ย
ตัวนี้เฮ็ด
ที่เขาจะไปก้อยแล้วก็เฮ็ดแจ่วฮ้อนเนาะ
ยังไม่ได้ซื้อมาเลย
ตัวนี้สิไปเก็บผักก่อนเลยนี่กลับเลย มันเสียเวลาแก่ มาซื้อปลากันได้เงินบ่ โอ้ เงินเจ้าของตกไปบ่วะ เออ 5 โมงแลง อากาศดีครับ
ใส่ได้นะคะ
แล้วโล 80 ไปเนาะ
มายิ่งเนาะ
อ๋อ ตู้นี้เขายิงเอาไว้บ่นี่ โอ้ เนี่ย
นี่มันหารถขนของ
เป็นแต่ได้กินบ่นี่
บ่มีหอยหยังเราเก็บไปกินอยู่บ่หั่น
มันบ่มีดิ
เอามาสู่แม่ยาน่ะพี่
เอาไปเทียบเลย มึงจะเอาหัวตัวนั้นสาม
เก็บผักกระโดนไปกินกับก้อยครับ มันหลักของเขาหรอก
คนตาไปหอบลงไปเก็บผู้เดียวเนาะ
เออ มันต้องให้มันเก็บผู้เดียวล่ะ
คนเก็บ คนอื่นเขาเก็บบ่เป็น
มันเฮ็ดหน้าที่มัน มันต้องเก็บ
มันก็สิย่างมาบอกว่าบ่ได้หรอกพี่ มันสูงแฮง
เออ บ่ได้แล้วบัดนี้ ทำท่าลงไปสิ เออ
มีเห็นกลัวแบบลาย มันกระโดด
คือว่าเฮ็ดมึง
บ่ได้ บ่ได้
เกิดว่าแล้ว ว่าแล้วบ่ได้ดอกกันนะ
อันนี้มันจองให้แล้ว
นะ
แม่น
เฮียนเบื่อเนาะ
บ่บอกกับผู้เฒ่าดีๆ แน่
มันไกลโพด ไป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 เลยพี่ กลับเลย
บ่ได้สัมผัส ภารกิจเฟลเลยครับ ภารกิจนี้ แต่ซื้อปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้า ก่อนขึ้นมาก่อน
เพิ่นหน่วย
อู้ เขาเดี๋ยวจังหน่อยก็สิมารับจ้างหาเงินซื้อแก่แล้ว รับจ้างยกเขา
ไปเลย ไปเลย ไปบ่ เอาพักกัน
เอาอยู่ไหน
ลูกพี่ไหม
มีบ่ ไม่ใช่หรอก บอกพี่ไงล่ะ ไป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 
เมื่อบัดนี้มากินอยู่เฮือนได้หน่อยครับ มันสิครบกว่า เดี๋ยวก็แบ่งหน้าที่กัน ผู้ใดไปหามดแดง ผู้ใดเป็นคนฟักคนหยังก็ค่อยว่ากันไปเนาะ
เอาไก่
เออ เดี๋ยวค่อย โอเค เดี๋ยวค่อยมาร่วมกัน หาผัก ผู้ใดหาผักหามดแดงก็ไปเบิ่งกันเด้อบัดนี้ สุดท้ายมากินหม่องเก่าแล้วครับ มันบ่มีครบ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วดีกว่าไป นี่คนก้อยปลามาแล้ว มาพอดี ได้จังหวะพอดีเลย ได้ปลามาแล้ว มือก้อยปลามืออาชีพไหมนี่ <laughs> ทั้งหาปลาก็เก่ง โจ้
เดี๋ยวกูไปเอาไก่ก่อนกูเก็บปลาไปในทาง ไอ้บอสเฮ้ยไม่ดีตัว
เออมาเดี๋ยวก็ก่อยปลาแล้ว
เปิดประตูแล้วกัน
นี่มือคั่วครับผม ปลาสูตรแน่นอนนี่
ปลาสูตรครับ
เขาสิก้อยปลาสูตรกับปลานี่บ่ปลานกเขาบ่
แม่นปลาสูตร ปลาจอกปลานกเขา
โอ้ปลาจอกปลานกเขาเนาะ นี่มดแดงก็อยู่นี่นะครับกก นี่ละกกบกม่วงนี่ละ
เอาแล้ว
มาแล้วก้อย
ก้อยปลาครับ
นี่ล่ะผลลัพธ์ของมันคืองามเลยวะ
ฮะ ตัวนี้เป็นก้อยปลาอย่างวะปลานกเขา
เออ
ปลาจอกปลานกเขาก็ปลาจอก
ปลาจอก
นี่จะเป็นแจ่วฮ้อน นี่เป็นแจ่วฮ้อนปลาโดครับ
ปลา
แจ่วฮ้อนปลาโดพี่น้อง
ถือว่าสำเร็จเนาะ
สำเร็จแล้วเนาะ130 บาทโคตรคุ้ม เหลือในตู้อีกเลยแบบหลายเออโคตรคุ้มอ่ะผัดกะเพรามาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
โชคปลา
ถือว่าภารกิจเท่าสำเร็จได้ครับนี่
โอ้สำเร็จบ่ต้องไปโตเห็นเมื่อย
<laughs> ถือกันไป130 บาท ได้ไหมทั้งเด็กทั้งกิน คิดว่าไง
คุณเจียวอ่ะ
นี่ปลาโดครับ เจียวห่อนปลาโดใส่เจียวล่ะ
เดี๋ยวเจียวเดี๋ยวมาทีหลัง
อุ้ยก่อยปลาก็ขอซิมนะซิมซิมเห็นเรื่องเนี่ยอดใจไหววะน้ำแตกวะน้ำลายแตกวะ ซิมเนี่ย
กินแล้วได้นี่
เอาเมื่อบางกันนะ
เอาเดี๋ยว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 หมูเขาอยู่หลายคนอยู่เออ
พูดแต่มาว่า
นั่งกินน้ำกันก็ได้ดอก อ่ะพี่น้องมาเด้อเชิญเชิญครับร้านอาหารครัวคุณโจครับผม
ขึ้นไปก่อน ฝากติดตามคลิปต่อไปเนาะ
เออ บอก
วันนี้มีตำหนิแล้วครับพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังน้ำท่วมเขาก็มาหาปลาเลย
อ่า
เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวขออนุญาตแนวแก่เนาะแนวแก่มกินแรงก่อน
เออ
ครับ จังไดก็ฝากติดตามพวกคุณโจด้วยครับเด้อถามเบิ่งคลิปต่อไปอยากให้ผมเฮ็ดกับพวกคุณโจเฮ็ดคลิปอิหยังก็บอกได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าเฮ็ดได้ก็สิจัดการให้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเรากด Subscribe นำขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอเวลากินก่อน
มีหนามเนาะปี
มีหนาม
บ่ สมุนไพร
บ่หัวมันหูไปที่แรกนี่
ไหลตัวมัน
จวดบัดนี้เฮา
อ๋อ เดี๋ยวหาก็ใส่บ่ครับผม
ใส่ ใส่ เอาละ หลายโพดละ
มีไหมเนี่ย นี่
มา มา
เอาพี่ เอาพี่ปอ เอาพี่เบียร์พี่เหรอ
ทั่วบ่ล่ะ
ว่าครับ ใส่ต้มไปน้ำซุป
ทั่วหัวบีบไปโหลด สามเปียงนั่นแหละ